สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซี ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็ เงียบหายไป สอง วันนะครับ พอดีผมติดภารกิจด้วยแล้วก็คอมพิวเตอร์มีปัญหาด้วยนะครับ เอ่อพอไล่ดูกราฟนะผมเองก็ทำบทวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆนะครับในไลน์กลุ่มนะครับพอร์ตเงินแสนสู่เงินล้าน ซึ่งเป็นพอร์ตของเพจคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ ทำส่งให้ทุกวันเลย ตอนนี้ Bitcoin ไม่ได้มีท่าทีที่จะ ที่จะกลับตัวขึ้นแต่อย่างใดนะครับ มีลุ้นแต่ว่าจะลงต่อซะด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยพอตลาดแดงเห็นตัวนู้นลบหกลบแปดลบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มาบอกว่าเป็นเทรนขาลงผมไม่ได้ไม่ได้วิเคราะห์ง่ายขนาดนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งผมพูดมาตั้งนานแล้วว่านี่คือเทรนขาลง นะครับเนี่ยเนี่ยริบบิ้นแดงแบบนี้ครับนี่คือเทรนขาลงแต่ เราจะ short ตรงไหนที่มันจะได้กำไรนะครับที่มันจะเอ่อไม่ไม่สวิงขึ้นมาไม่ดีดขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็อุตริไปเล่น time frame สิบห้า นาที time frame ห้า นาทีนะครับก็เสียไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ เอ่อมาแสดงให้รู้ว่า ถ้าคุณจะเทรดนะครับอย่าเล่น time frame เล็กเด็ดขาด เพราะต่อให้คุณเก่งนะครับต่อให้คุณเป็นมืออาชีพต่อให้คุณมีประสบการณ์เทียบเท่ากับนักเทรดระดับโลกคุณก็เสียอยู่ดีครับ <laughs> เพราะว่า มันตลาดยามที่มันผันผวนอ่ะเออคือเราอาจจะเสียในไม้นั้นแต่สุดท้ายเราก็สามารถแก้กลับมาได้ครับในใน time frame เล็กแต่สำคัญคือคุณต้องมีทุนที่หนามากๆครับ อย่างอย่างผมเสียไปสองร้อยห้าสิบเก้า ยู เอส เนี่ยนะครับสาม สามออเดอร์นะครับติดติดกันเลยนะสามออเดอร์นะครับไม่ใช่แบบออเดอร์เดียวเนาะ ก็เกิดจากอารมณ์นะอันนั้นบอกเลยส่วนนี้ก็คือแทง short อ่ะเสียเปิด long เปิด long อ่ะเสียอีกเปิด short อ่ะเสียอีกอย่างเงี้ยครับ <laughs> จะไปทางไหนก็เสียทั้งหมดอ่ะทั้งที่ตลาดมีแค่ขึ้นกับลงอ่ะแปลกไหม ฉะนั้นตลาดขึ้นกับลงก็จริงครับแต่โอกาสในการได้ไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ โอกาสในการชนะตลาดมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ สำหรับการเทรดคริปโตเคอเรนซี ผมพูดอย่างนี้เลยยิ่งถ้าเกิดคนไม่มีความรู้ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล้านแน่นอนฮะ แน่นอนเลยครับว่าคุณต้องต้องได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสียถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต่างอะไรจากการแทงหวยเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้มีความเข้าใจนะครับใน pattern ในสัญญาณต่างๆนะครับรวมไปถึงการวิเคราะห์ข่าวสารความเป็นไปได้ของคริปโตนะครับก็จะทำให้คุณมีโอกาสได้กำไรมากขึ้นนั่นเองในมุมมองของผมตอนนี้ Bitcoin เนี่ยถือว่าอยู่ในเทรนขาลงอยู่นะครับอยู่ในเทรนขาลงอยู่ แต่ผมอยากจะเปิด short แต่ก็ไม่รู้จะเปิดตรงไหนนะครับ เออ อ้าว เส้นที่ผมขีดไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขีดใหม่ก็ได้นะครับ นี่ก็คือไฮครั้งที่หนึ่งของมันนะ ที่ยกขึ้นไปสูง แล้วก็ลดลงมาครับ สอง นะครับ แล้วก็ลดลงมาครับ สาม ครั้งเนี้ยมาชนเส้นแล้วก็ไม่ไม่ทะลุนะครับ ในขณะที่สองครั้งเนี่ยทะลุตลอดนะครับ ก็เลยทำให้มีแรงขายลงมาเยอะมากนะครับ ลงมาถึง สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแท่งเดียวถือว่าโอ้โห เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ เพราะว่าแท่งนี้ก็ Ethereum ครับ แท่งเดียวก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Link นะครับ แท่งเดียวก็ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ ดี เอ ก็แท่งเดียวก็ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาของวันนี้นะครับ นี่คือเอ่อสัญญาณขาลง ทีนี้ตอนนี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็ลงต่อนี่ครับ ยังไงก็ลงต่อ แต่ลงต่อถึงไหนล่ะ นี่แหละคือตัวที่ยากเลย อย่าง Bitcoin เนี่ย สุดของมันก็คือตรงนี้ครับ สองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ถ้ามันทะลุโอเค สบายใจครับ ยาวลงมา อ๋อ โทษที โทษที สุดของมันลงมาตรงนี้ สองหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ สองหมื่นแปดพันสองร้อย เดี๋ยวลองวัดเปอร์เซ็นต์ดู จากราคาปัจจุบัน ลงมาที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย เท่ากับลงอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คืออีกเท่าตัวหนึ่งที่ลงมา นั่นหมายความว่าถ้าลิงก์ตอนนี้ลง เจ็ด ก็มีโอกาสลงได้ถึง สิบสี่ นะครับ ผมเลยคิดว่า จริงๆบอกกันตามตรงว่า เบื่อมากนะ เบื่อตลาดแบบนี้มาก ผมไม่อยากเล่น ไม่อยาก action ไม่อยากทำอะไรเลยครับ คือ คือเรา short ไปอ่ะ ก็ได้กำไรนิดหน่อย มัน มันไม่หวือหวา เออ อยากได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย มันจะเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันลงมาสุดแล้วนะครับ ถ้าไม่เล่น future คือหากำไรยากมากเลย ถ้าเล่นฝั่ง spot เนี่ยครับ ก็คือเทรด up เทรด down เนี่ย เทรด down ทำกำไรขาลงเนี่ย ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมติซื้อแสนหนึ่งก็ได้พันหนึ่งอย่างเงี้ย ระหว่างสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่ลงให้แล้วครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ให้ตายยังไงก็ลงไม่ถึงนะฮะ อ้าว หน้าจอเป็นอะไรเนี่ย ให้ตายยังไงก็ไม่ถึงนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็เลย ก็เลยรู้สึกเบื่อกับตลาดมาก ตอนนี้เหมือนกับมันเจอแนวต้านเรียบร้อย แนวแล้ว แนวรับแนวต้านนะแบบ ราคาไม่ไปไหนเลยนะครับ แนวต้านก็ตรงเส้นสีฟ้านี่ครับ สามสี่เส้นเนี่ย แล้วก็แนวรับก็เนี่ยแถวเนี้ยครับ สองหมื่นแปด หก สองหมื่นแปด ห้า ประมาณเนี้ย ไม่หลุดไปกว่านี้แล้วครับ ก็เลยทุกครั้งที่ตลาดลงมาแล้วนิ่งๆนิ่งๆเนี่ยคืออะไรเอาไปดูในอดีตมีบ้างไหม แบบลงมาแล้วก็นิ่ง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 เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไรเนี่ยครับ ลงปุ๊บนิ่ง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 มันก็เตรียมตัวที่จะขึ้นต่อ ฉะนั้นถ้า short เนี่ยมันอาจจะลงต่อได้อีกแต่ลงได้น้อย อ่ะถ้าเทียบว่าลงได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหมไม่ได้แน่นอน นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ เออจากราคาปัจจุบันนี้ สองหมื่นแปดพัน ให้เป็น ห้าหมื่นหกพัน เนี่ยเป็นไปได้ ฉะนั้นแน่นอนเราประเมินความเสี่ยงรวมๆแบบนี้ว่า โอกาสขึ้นมากกว่า แต่ถ้าเกิดจะ short ในระยะสั้นๆมันก็ได้แต่ถามว่าถ้าสั้นแล้ว time frame มันแม่นไหม time frame ต่างๆ indicator time frame เล็กๆเนี่ยจะแม่นหรือเปล่าสัญญาณต่างๆผมว่าไม่นะ นี่ตอนนี้มันย่ำแล้วครับราคามันย่ำแล้วผมผมมองไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าดู Stoch อาร์ เอส ไอ นะครับตอนนี้เนี่ยคือราคาขึ้นมาสูงมาก แต่ ตัวกราฟแทบไม่ไปไหนเลย Stoch กราฟขึ้นสูงสุดเลยครับแต่ กราฟราคาไม่ไปไหนเลย แถมลงต่อด้วยซ้ำแปลกมากเนี่ยครับเนี่ยนี่คืออะไรที่ที่พางงสุดๆอย่างรอบที่แล้วที่แบบโอเค Stoch ขึ้นมาสุดนะครับหนึ่งร้อยโอเคเป็นเขียวริบบิ้นเขียวราคาขึ้น ถูกต้องอันนี้ถูกต้องพอในรอบนี้นะฮะ Stoch ขึ้นมาสุดนะครับราคาก็โอเคยกขึ้นถูกต้องนะครับ อ่ารอบนี้นะครับเห็นไหม Stoch ขึ้นมาสูงราคาก็ขึ้นโอเคถูกต้อง แต่รอบนี้มันคืออะไร นะครับรอบนี้มันคืออะไรมันเลยทำให้ผมไม่มั่นใจที่จะ short และยังไม่ใช่เวลาในการเปิดออเดอร์ long บอกเลยว่าตอนนี้แทบไม่อยากไม่อยากทำอะไรกับตลาดคริปโตเลยผมอยากไปเทรดออปชันด้วยซ้ำ ผมคิดว่านะนี่พอดีเมื่อกี้เปิดเอารหัสเก่าไม่ได้เข้ามาปีหนึ่งแล้วนะครับเทรดออปชัน รู้จักไหมออปชันโอลิมเทรดอะนะครับหนึ่งนาทีรู้เรื่องครับเอาเงินสัก ห้าหมื่นไปลงทุน เออเทรดหนึ่งนาทีรู้เรื่องครับ นะสมมุติแทงหมื่นหนึ่ง ได้ก็คือได้ แปดพัน เลยภายในนาทีเดียวเสียก็คือเสียหมื่นหนึ่งจบแค่นั้นนะ อ๋อแต่ห้าหมื่นเปิดเป็น วี ไอ พี ได้ก็ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ก็ได้ เก้าพัน ถ้าเสียเสียหมื่นหนึ่ง หนึ่งนาทีรู้เรื่อง นะครับอยากจะเทรดอย่างนั้นด้วยซ้ำราคาจะไม่ขึ้นไม่ลงก็ช่างมันเทรดทองก็ได้ เทรดคู่เงินก็ได้เทรดอะไรก็ได้ เนี่ยบางทีมันก็เบื่อเบื่อเบื่อตลาดตอนนี้นะครับด้วย อาจจะ เนี่ยแหละสภาพการมันเป็นอย่างนี้ครับ มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วพอลงก็ลงแรงนะครับไม่ขึ้นไม่ขึ้นลงก็ลงแรงแต่พอดูกราฟแล้วกราฟมันดูเหมือนกับว่า ไม่มีโอกาสที่จะลงแล้วอะครับ มันมันมันไม่รู้จะลงยังไงแล้ว นอกจากมันจะต้องขึ้นมาก่อนขึ้นมาแรงๆแล้วค่อยปึ้งลงมาอีกรอบนึงอันเนี้ยโอเคแต่พอมันย่ามอยู่เงี้ยครับจะให้ผมลุ้นว่าเฮ้ยมันลงเหลือสองหมื่น มันเป็นไปไม่ได้อะครับมันจะต้องกระชากขึ้นไปก่อนเนี่ยผมอยากให้มันมา test สักสามหมื่นห้าแล้วค่อยลงต่อ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเลยบางคนบอกเฮ้ย บ้าหรือเปล่าให้ขึ้นไปสามหมื่นห้าแล้วจะลงมันเหลือสองหมื่นนี่นะไม่บ้าครับ เพราะตราบใดที่มันยังไม่ขึ้นไปมันลงต่อไม่ได้ครับ เนี่ยเผลอๆตันอยู่แค่ตรงนี้ฮะสองหมื่นแปดแล้วพรุ่งนี้ก็ขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นเนี่ย sideway อย่างเงี้ยเล่นยากมาก ตลาด sideway ต่อให้เทพที่สุดในโลกเก่งที่สุดในโลกไอ้ที่ขายคอร์สเป็นแสนอย่างเงี้ยเพราะว่ามาเทรดก็ไม่ได้ตังค์หรอก เพราะว่ามันเทรดยากมากนะครับเทรดยากมากแล้วก็ สำหรับตลาดคริปโตนะฮะด้วยอัตราการต่อรองหรือว่าการเทรด future อะไรก็ตามแต่นะครับ ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับใช้หลักคณิตศาสตร์มาคำนวณทุกวิธีทางแล้ว ยังไงเราก็ไม่คุ้มด้วยด้วยหนึ่ง ความแม่นยำของกราฟใน time frame สิบห้านาทีไม่มีเลย สัญญาณ indicator ต่างๆแทบไม่เป็นประโยชน์เลยเหมือนคุณเดาเอาแค่นั้นแหละ ฉะนั้นอัตราการเดาของคุณมีโอกาสถูกต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่นะครับราคาที่คุณเข้าซื้อกับความโลภอารมณ์ของคุณที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณชนะตลาดเนี่ยอัตราการชนะเป็นศูนย์ทันที มันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับนอกจากคุณไม่โลภโอเคเทรดปุ๊บได้นิดหน่อยคุณเก็บได้นิดหน่อยคุณเก็บ แต่ก็อย่ามาเสียไม้ใหญ่นะไม่ใช่แบบเออเวลาได้ทีละร้อย ยู เอส ห้าสิบ ยู เอส ก็เก็บแล้วแต่เวลาเสียอดทนอึดได้เป็นหมื่น ยู เอส อย่างนี้ก็เกินไป บางคนเออไม่ไม่ฉันไม่ขายไม่ขาดทุนอ่ะก็เติมทุนเรื่อยๆสุดท้ายก็ล้างพอร์ตทีเดียวเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนี้ก็ไม่เอา นะครับคือเอ่อได้ก็ต้องมี limit เสียก็ต้องมี limit นะครับได้ต้องมี maximum เสียก็ต้องมี limit นะครับว่าคนจะได้สุดแค่ไหนคนจะเสียได้แค่ไหนนั่นเองนะครับสำหรับผมมองว่า โอ้โหเมื่อกี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ ลากลงอีกแล้ว เหมือนมันลวงมาให้เรา short อะ ตลาดอะ เนี่ย Stoch อาร์ เอส ไอ ก็สุดแล้วนะครับ บิตคอยน์กำลังลงต่อ หมันเขี้ยวอ่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย ทำไงดีเนาะ อืมผมมองกราฟไม่ออกเลยจริงๆตอนนี้ เล่นยากจริงๆครับบอกเลย ไหนดูคอมเมนต์หน่อยมีมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมฮะ ช่วยแชร์หน่อยตอนนี้ บอกเลยว่าผมก็ตันเหมือนกันนะณตอนนี้นะครับคือเมื่อไหร่ที่เราวิเคราะห์อะไรไม่ออกเราไม่ควรเล่นอันนี้คือคือเทคนิคนะครับในการเทรดของเทรดเดอร์ระดับโลกหรือเทรดเดอร์มืออาชีพทุกคนนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ตลาดไม่ออกเราไม่ควรเสี่ยงไม่ใช่เฮ้ยตลาดลงแล้วฉันต้องเสี่ยงหน่อย ต้อง short หน่อยไม่ได้นะครับไม่ได้ นี่สิ โอ้โห ดูมันลงมา โอ้ มองไม่ออกจริงครับ สี่ชั่วโมงนี้ผมโดนหลอกมาเยอะมาก ผม ผมอยากจะเลิกเล่น สี่ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำไปนะ time frame อื่นผมว่าไม่แม่นถ้า time frame day อ่ะ นี่ถ้าดู day ตอนนี้ ก็ยังไม่ใช่สัญญาณขาลงนะครับ ยังไม่ใช่สัญญาณขาลง เป็นแค่การย่อเท่านั้น ถ้าลงต้องลงมากกว่านี้ถึงจะ short ได้นะครับ Bitcoin time frame day ก็ยิ่งไม่ได้เลยครับ มันแค่เจอแนวต้านเท่านั้นเอง เหมือนกับว่าลงสุดแล้วอ่ะ นี่คือในในภาพที่ผมเห็นน่ะนะครับ คือผมบอกเลยว่าตอนนี้ Bitcoin ลงสุดแล้วในภาพ ถ้ามันจะลงต่อก็ลงได้อีกไม่เยอะ ถ้าจะลงเยอะๆต้องขึ้นก่อนนะครับ ต้องขึ้นก่อน ฉะนั้นตอนนี้ short ก็ไม่ได้ เปิด long ก็ไม่ได้ แต่โอเค short สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ครับเล็กๆ แต่เอาไหมล่ะ กล้าหรือเปล่า เออ สมมุติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณจะเอาคุณก็ต้องมีทุน สามร้อย ยู เอส คุณก็ต้องเปิดไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ ซื้อไปเลยครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบ ยู เอส อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดมันผิดทางแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือมันดีดขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอแตกเลยนะ แต่ถ้าลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้กำไรเลย คือก็ต้องใช้ทุนมาก ถ้าเกิดคุณเล่นแค่เปอร์เซ็นต์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วคุณเก็บกำไรคุณก็ต้องใช้ทุนเยอะ ใช้ทุนเยอะก็คือเสี่ยงเยอะนะครับ อาจจะใช้เงินสักแสนหนึ่งเงี้ยมา short กล้าหรือเปล่า ฉะนั้นมันไม่คุ้มค่าเลยกับเงินที่เราจะต้องเสียกับโอกาสที่เราจะได้นะครับ ถ้าที่ <laughs> เมื่อกี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ หกเปอร์เซ็นต์ นี้เป็น แปด เป็น เก้า แล้ว เออ ก็งงดีเหมือนกันนะ ช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับ ตลาดต่างชาติเริ่มเทลง เทลงมานะครับ เฮโลลงมา โอ้ยวันก่อนโดนไป สามร้อย ยู เอส ผมยังเข็ดอยู่เลยนะครับ จากอารมณ์ล้วนๆนะ เนี่ยเนี่ยเห็นตลาด โอ้โห ดูสิ เมื่อกี้ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เก้า แล้วครับ คืนนี้มันจะลงแรงแค่ไหนอะเพื่อนๆว่า อ่ะ นี่นี่ถ้าผมกำลังกำลังจะเปิดนะครับเนี่ยกำลังจะเปิดออเดอร์นะครับเนี่ย แต่เปิดตอนนี้ก็คืออารมณ์ล้วนๆนะครับ โอ้ my god ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมนะ คือตอนนี้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าต้องเปิด short นะครับ ใจนะ ใจนะครับ แต่สมองมันค้านไว้ครับ สมองคือสติปัญญาและความรู้ครับ ใจคืออารมณ์ครับ อารมณ์บอกว่าตอนนี้รีบเปิด short เถอะ เดี๋ยวมันจะร่วงหนักกว่านี้ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้อะ เนี่ยลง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 แล้วก็ล่วงลงมาเนี่ยโอ้ยรีบเปิด short เถอะสุดท้ายเอาลูดขึ้นไปเหลือแต่ไส้แล้วก็ยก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 แบบเนี้ย เจ๊งเลยนะครับ เจ๊งเลยนะแล้วยิ่งรอบแล้วที่แล้วเราเสียแล้วสามร้อยอารมณ์เราบอกเฮ้ย ตอนนี้พันหนึ่งเลย รอบที่แล้วสามร้อยยูนะครับรอบนี้เอ้ยยัดพันหนึ่งเลย จะได้แก้คืนพอร์ตเดิมด้วยมันจะซื้อน้อยไม่เป็นน่ะ เพราะว่าอารมณ์นะครับฉะนั้นเมื่อมีอารมณ์ผมไม่เทรด ถ้ามันจะลงลงไปลึกที่สุด ผมยอม short แล้วให้มันดีดขึ้น จะดีกว่าที่จะ short ตรงนี้ นะครับสำคัญที่สุดผมบอกอย่างนี้ว่าถ้าคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้คุณอย่าเทรดเลยนะครับช่วงนี้ซื้อยากครับใช่ตลาดนรกมาก นรกนี่ไม่ใช่ลงนะครับนรกก็คือตลาด sideway ครับถ้าตลาดลงอย่างต่อเนื่องผมโคตรชอบเลย ผม short เก็บเรื่อยๆอ่ะ เออผม short เก็บเรื่อยๆอ่ะ แต่ถ้าตลาดนิ่งอย่างเงี้ยแล้วเดาทางไม่ออกอินดี้สับสนไม่หมดสัญญาณบอกลงราคาเสือกขึ้น ราคาขึ้นสัญญาณเสือกลงอย่างเงี้ยโอ้งงเลยครับมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ สัญญาณลงแต่ราคาขึ้นก็คือมีเจ้ามือรายใหญ่มาช้อนซื้อมาปั่นป่วนตลาด นะครับแต่จริงๆ pattern ทุกอย่างคือลงถูกต้องแล้วแต่ราคาขึ้นไปเพื่อที่จะทุบปึ้งลงมาลงตามราคาจริงๆแต่เราต้องมองให้ออกนะว่าคือปกติแล้ว indicator มันไม่ผิดหรอกแต่ที่ผิดคือสภาพตลาดณปัจจุบันแต่พอภาพรวมแล้วมันก็วิ่งตาม indicator เสมอแต่ที่ผิดคือตัวเรานี่แหละที่อารมณ์ของเราโอ้โหเมื่อกี้ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ หายไปแล้ว ไม่ถึงสิบนาที สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า leverage ห้าสิบก็ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ โคตรเสียดายเลย คิดว่าจะลงแต่เคยแบบว่า short ไว้แล้วเจอแก๊งตีสามตื่นมาขึ้นเฉยนั่นแหละเราเดาไม่ออกแก๊งตีสามมันคืออะไรบางทีกราฟลงทุกอย่างคือเอาอย่างนี้ ถ้าทุกอย่าง confirm ว่าลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกตีสามมันจะเสือกมาช้อน เพื่อล้างพอร์ตของเรา ผมเรียกว่าพวกเจ้ามือ แล้ว Exchange บาง Exchange รับกินเองนะครับในการเทรด future เหมือนเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน เพราะว่าการเทรด future เราไม่ได้ซื้อเหรียญ digital currency จริงๆเราสมมุติคุณมีเงิน หนึ่งร้อยล้าน ยู เอส คุณมาซื้อ Bitcoin อ่ะ เขาก็ขายให้คุณเป็นเป็น future ก็คือเป็นสัญญาล่วงหน้า แต่ถ้าเอาเข้าจริงแล้วหนึ่งร้อยล้าน ยู เอส ในราคาเนี้ย ไม่มีใครขาย Bitcoin ให้คุณได้ครบหรอกคุณไม่สามารถซื้อได้ครับ มันจะราคามันจะต้อง แพงกว่านั้นราคามันจะต้องขึ้นไปมากกว่านั้นคุณถึงจะคว้านซื้อได้หมดนะครับ ฉะนั้นแต่ถ้า future ไม่ครับมันก็เลยจะมีบาง exchange ที่แบบ ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้รองรับอะไรเงี้ยนะครับก็รับกินเองแล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไร ล้าง short ล้าง long เองอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องระวังให้ดี เอ้ย ผมละเครียด ลูน่าผมผมเลิกแล้วนะครับ ผมไม่ไม่อยู่ในหัวสมองแล้วนะครับ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น บอกอย่างนี้เลยนะครับ มันมันไม่ใช่เหรียญที่น่าสนใจแล้วนะครับ มันมันเอาแล้วว่าง่ายๆ ถ้าผมเปรียบเหมือนลูน่าตอนนี้ก็คือ เหมือนคุณไปซื้อรถมือสี่มือห้ามาขับอะนะครับแทนที่จะซื้อมือหนึ่งมือสองอะนะครับ มันมันมีแต่เจ๊งกับเจ๊งอะนะครับ แล้วก็อย่าไปหวังอะไรลมๆแล้งๆเลยนะครับ ถ้าคุณมีความรู้จริงๆเหรียญอื่นนะครับ ยังสร้างกำไรได้คุณให้กับคุณได้แบบมหาศาลนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอลูน่าเลยเนาะ มันลงแรงเกินไปจริงๆ ลงแบบไม่มีสัญญาณ ลงแบบไม่มีอะไรกั้น เอ้ย ผมละเบื่อมากกับตลาดแบบนี้ ตอนนี้อัปเดตชีวิตกันหน่อยนะ ตอนนี้ชีวิตผมก็คือทำงานวิจัยอย่างเดียวนะครับ เป็นนักวิจัยรับจ้างส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำงานวิจัยของตัวเองนะครับ ทำงานให้กับสังคมนะครับ ช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆเนาะ รวมไปถึงการหาความสุขให้กับตัวเองนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ เพราะว่าติดทำงานวิจัยต้องลงพื้นที่อยู่ตลอด แต่ก็หาความสุขให้กับตัวเองด้วยการดูซีรีส์ไปเรื่อยๆนะครับ ซีรีส์ไหนที่ว่าดังที่ว่าสนุกก็ไล่ดูไป โดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของการเทรดเลยนะครับ ด้วยตลาดเป็นแบบเนี้ย สิ่งที่ผมรอก็คือต้องการให้มันลงให้แรงที่สุดนะครับ แล้วเกิดการกลับตัวเกิด pattern ขึ้นมา ผมค่อยช้อนซื้อนะตอนนั้น นั่นคือสิ่งที่ผมคาดการเอาไว้นะ แต่ส่วนการ short ทางกำไรเนี่ยเป็นแค่เศษเงินครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดที่มีแค่นั้นแหละที่เอาไว้ short เพราะว่ามันจะลงต่อมากกว่านี้แทบจะถามว่ามีไหมมี แต่ไม่รู้จะ short ตรงไหน เออ short ตรงนี้ โอ้โห เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะถ้ามันดีดขึ้นเหมือนเป็นไส้อย่างเงี้ย เจ๊งเลย เจ๊งเลย เห็นไหมครับ สังเกตไหม วันเนี้ย นี่นี่ดูดู ลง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  อู้ ตรงนี้คนมั่นใจแล้วยังไงก็ลงแน่นอน สุดท้ายมันดีดขึ้น อย่างตอนนี้ครับ ผมเปิดกราฟออกมา อารมณ์ผมก็บอกชัดเจนเลยนะว่าผมมั่นใจว่ายังไงก็ลงต่อ และไอ้เวลาที่คนส่วนใหญ่มั่นใจทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีพวกหัวใสมาแทงสวนทันทีเลย ก็คือมาล้าง short ช้อนซื้อแม่งตรงนี้เลย อ่า นั่นแหละครับ คือหายนะของการเทรดคริปโต ซึ่งเราเรารู้อยู่แล้วคริปโตมันผันผวนมาก ถ้าเป็นหุ้นโอเค short เลยครับ ยังไงก็ลงหายนะแน่นอนฮะ แต่คริปโตไม่ใช่ คริปโตข่าวแค่นิดเดียวข่าวเท่าขี้เล็บแมว ราคาบวกเป็นพันเปอร์เซ็นต์ก็เจอมาแล้วครับ เหรียญเอ่อเหรียญ DAI ครับ ดี เอ วาย อ่ะ <laughs> จำได้ไหม เป็น stable coin แท้ๆครับ แต่ดีดขึ้นไปพันเปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้ บ้าไปแล้วครับ แต่ดีดไปแค่ สองสาม นาทีแล้วก็ร่วงกลับมาที่เดิมครับ <laughs> มีคนมาปั่น โดยเฉพาะใน Exchange ของ Bitkub ด้วยนะ ในราคาโลกอย่าง Exchange Binance เนี่ยไม่ค่อยมีราคามาปั่นหรอกครับ แต่ Bitkub มี เพราะมันเป็นเฉพาะอัตราแลกเปลี่ยนในไทย นะครับ การเทรดก็คือการแลกเปลี่ยนในไทยเท่านั้นเอง ผมเลยไม่เทรด Bitkub เลยนะครับ เนื่องจากว่านี่แหละ ข้อเสียมันเยอะ นะครับ ข้อดีมันมันก็มีแต่ก็น้อย น้อยเกินกว่าที่เราจะรับได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยผมขอสรุปอย่างนี้ครับว่า ตลาดลงอย่างเงี้ย ทั้งที่ไม่ได้มีสัญญาณให้ควรจะลงเลย แต่ดันลงแรงขนาดนี้ครับ เราไม่ควรช้อน เราจะเล่นไม่ใช่หมายไม่ใช่ต่อเมื่อราคามันขึ้นหรือราคามันลงอย่างที่บอก พอราคาแดงคนตกใจ มือใหม่ก็รีบขายทันที เก๋าขึ้นมาหน่อยก็รีบ short ทันที แต่คุณต้องสูงกว่าระดับที่สองครับ ระดับแรกก็คือมือใหม่ ขายทิ้ง ระดับที่สองเก๋าขึ้นมาหน่อยก็เอ้ยฉันรีบ short แต่คุณต้องเก๋าขึ้นมาระดับสามเลยครับ คุณต้องสูงมาในเลเวลสามเลยก็คือ มองตลาดให้เป็นกลาง คุณจะไม่ short ในขณะที่มันแดง และคุณจะไม่ long ในขณะที่มันเขียว คือคุณอาจจะ short ในตอนแดงก็ได้ long ในตอนเขียวก็ได้ แต่ไม่ใช่ปัจจัยแรกที่คุณจะตัดสินใจ คือพอดูตลาดเฮ้ยฉันอยาก short ไม่ใช่นิสัยของมืออาชีพ ตลาดเขียวเฮ้ยฉันอยาก long ฉันอยากซื้อ ไม่ใช่วิสัยของมืออาชีพ เราจะดู pattern ดูกราฟดูสัญญาณไอ้ตัวเลขพวกนี้ปิดไปได้ยิ่งดี แต่เราก็ต้องดูเพราะเราจะได้รู้การเปลี่ยนแปลงของราคาในแต่ละวัน นะครับ ผมไม่เคยดูตัวเลขพวกนี้ เมื่อกี้อย่างที่บอกอารมณ์ผมบอกเฮ้ยรีบ short เพราะว่าเราดูตัวเลข แต่สมองมันคัดค้านบอกว่ามันไม่ใช่ มัน short ไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นใจกับสมองต้องไปด้วยกัน จริงๆแล้วการเทรดคริปโตห้ามใช้ใจ ใช้สมองอย่างเดียวทำตัวเองให้เป็น robot ให้เราเป็นหุ่นยนต์เชื่อข้อมูลและเหตุผล แล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณในระยะยาว คนที่ใช้อารมณ์วันนี้อาจจะได้เงินล้านวันนี้อาจจะได้เงินแสนสุดท้ายเขาก็ต้องหมดอยู่ดี ก็ต้องมาเสียให้กับตลาดอยู่ดี ถ้าเขาไม่รู้จักพอ เพราะว่าเทรดแบบการพนันนะครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่าคงจะไม่มีเรื่องอะไรให้พูดกัน มากไปกว่านี้ อยากให้รอนะครับรอก่อน ถ้าจะ short รอมันยกแล้วค่อย short อยู่ดีๆลงมาแล้วนิ่งๆนิ่งๆแล้วจะลงต่อเนี่ย ถามว่ามันมันลงต่อได้ไหมได้ครับ แต่เสี่ยงเกินไปที่จะ short เสี่ยงเกินไปที่จะเปิดออเดอร์ณตอนนี้นะครับ ขอเตือนด้วยความหวังดี แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ